นะฮะเดี๋ยวพี่ขอมอบเพลงนี้ให้แฟลชหน่อยเลยกันนะครับผม เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะรักไม่ต้องตีเขาก็รักเหนื่อยพอแล้วไปพักดีกว่าเห็นไหมครับก็ไปพักเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง uncledin นะครับกับเกม One Punch Man นะฮะวันนี้นะครับเป็นฤกษ์ยามงามดีอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานที่เราโกนหัวแบบไซตามะไปนะฮะหรือว่าตอนนี้เราเป็นไซตามะดินแล้วนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเป็นน้อง แฟลชประกายแสงนะครับเพราะว่ามีน้องๆส่งมาถามพี่เยอะเลยนะครับว่ามันเก่งหรือเปล่าพี่ทำไมผมใช้แล้วมันยืนเอ๋อ นะฮะเดี๋ยววันนี้พี่มีเพลงให้แฟลชประกายแสงด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปร้องกันในเกมนะฮะโอเคครับผมก่อนอื่นเลยนะครับแฟลชประกายแสงเป็นตัวละครตัวดำที่เข้ามาประมาณช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับบางคนหมดเป็นหมื่นเลยนะถึงจะได้มันมานะครับแล้วตอนนี้ในทีมนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วครับผม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องมานพนะครับยังไงขอบพระคุณน้องมานพมากๆนะครับที่ให้รีวิวกันนะครับตอนนี้สามดาวหนึ่งดาวม่วงนะครับพลังอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสิบ นะครับเป็นฮีโร่สายอุปกรณ์นะฮะจุดเด่นของตัวเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็คือเป็นพวกบทขยี้ทั้งแนวนอนนะครับแล้วก็ไล่โจมตีคอซึ่งไล่โจมตีคอเนี่ยไม่ใช่มันมีคอนะเว้ยมันไม่มีนะแต่มันมีคอแต่มันไม่มีคอ What? เข้าใจไหมเออนั่นแหละครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีการไล่โจมตีแบบคล้ายๆกับการูนะครับแต่ว่ามันไม่คล้ายกันมากแค่แค่มีการไล่โจมตีเฉยๆนะครับส่วน skill เขานะครับมีทั้งหมดสาม skill นะครับ skill แรกเรียกว่าตวัดแฟลชนะครับ skill นี้เป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับสองครั้งนะครับเป็นการโจมตีต่อหมายรายเดี่ยวนะฟันช่องๆนะฮะสร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีเลยค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยแค่ตีนี่ก็ว่าแรงแล้วนะครับยังไม่พอครับบวกความเร็วให้กับตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับต่อไปเป็นโจมตีคลื่นเงินครับผม <laughs> อันนี้นะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะฮะต่อศัตรูทุกตัวนะครับในแนวนอนก็แสดงว่าโจมตีทั้งหมดสามตัวนะฮะแล้วก็สร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกอาจจะคิดว่าไม่แรงครับแต่มันตีห้าครั้งเลยแรงมากนะฮะยังไม่พอนะครับมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมทำให้เป้าหมายนะครับติดบทขยี้สองรอบซึ่งบทขยี้นี้จะเพิ่ม damage ให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวที่มาตีต่อจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าความเร็วของเรานะครับเร็วกว่าศัตรูนะครับจะได้รับความทนทานครับหลังจากใช้ ulti ก็คือถ้าเราใช้ ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปังเราจะได้รับโล่ขึ้นมาครับผมซึ่งโล่เนี่ยจะดูดซับได้ทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเลือดของเรานั่นเองนะครับถือว่าเป็นโล่ที่แข็งแรงมากๆโล่หนึ่งเลยนะบอกเลยว่าถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยก็ได้เปรียบเขาสำหรับแฟลชนะเพราะงั้นเนี่ยทำไมเขาถึงบอกกันว่าแฟลชเนี่ยมันต้องเล่นความเร็วแต่บางคนก็เถียงนะว่าแฟลชต้องเล่น damage เพราะมันตีแรงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ passive ครับผมเคลื่อนไหวอย่างแฟลชนะฮะหรือว่าเคลื่อนไหวอย่างเงินนั่นเองนะครับ skill นี้นะครับหลังศัตรูเคลื่อนไหวนะครับถ้าเรามีความเร็ว มากกว่านะฮะจะวิ่งไปตีฝั่งศัตรูครับผมซึ่งถ้าเอาง่ายๆคือที่เขาบอกไว้ว่าแฟลชเนี่ยต้องเร็วที่สุดเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับซึ่งการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดาปกติเลยนะครับจะทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีถ้าบางคนคิดว่าเออทำไมปกติตีแปดแสนนะครับไปตีอีกทีนึงเหลือเจ็ดแสนอันนี้คือการ ไล่โจมตีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงครับผมแต่ว่าถ้าเราอัพห้าดาวอะไรเงี้ยมันอาจจะแรงกว่านี้ก็ลองว่ากันไปแล้ววันเกิดขึ้นได้มากสุดเทอละสามครั้งนะครับโอเคนี่คือ passive ของ แฟลชประกายเงินนะฮะปกติปกติไม่มีอะไรมาก ทีเนี้ยทุกคนคิดว่าอุ้ย ยังไงเดี๋ยวมันก็ไล่ตีอยู่แล้วเห็นเขาบอกทำ combo กับกาโร่ได้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับอันเนี้ยต้องทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้ามันช้ากว่ามันไม่ไล่นะครับ เออเพราะงั้นเนี่ยถ้าแฟลชประกายแสงไม่มีของความเร็วเลยเนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่ต่างอะไรจากตัวคลาส N คลาส R ที่ยืนเฉยๆเลยนะอันนี้จริงอันนี้พูดจริงนะครับอย่าว่าพี่นะอย่าว่าพี่ว่าไปดูถูกแฟลชนะอันนี้พูดตามตรงนะครับถ้าน้องไม่ใส่ความเร็วให้มันเลยนะครับในกรณีเหมือนชุดเนี้ยที่พี่ใส่นะเป็นมาเฟียที่ไม่มีความเร็วเลยนะครับบางคนบอกว่าต้องใส่มาเฟียทุกคนบอกโอ๊ยมาเฟียผมไม่มีความเร็วใส่ได้ไหมครับบางคนบอกว่าได้ ไม่ได้นะไม่ได้มันใส่ได้ไหมได้ครับมันใส่ได้มันไม่ได้ห้ามว่าห้ามใส่นะครับ แต่เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงใส่ชุดที่ไม่มีความเร็วเลยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับพี่จะพาเราเนี่ยไปดูว่าในการ พี วี พี เนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ใส่ความเร็วให้มันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับผมพี่ก็เตรียมการไว้ระยะหนึ่งแล้วล่ะว่าต้องใช้มาเฟียเซตนี้ก่อนนะครับซึ่งจะไม่มีความเร็วเลยแต่ถ้าเซตมาเฟียของน้องๆคนไหนมีความเร็วนะครับใส่ได้นะเพราะมาเฟียเนี่ยเป็นการเพิ่มการโจมตีที่เป็นการโจมตีแบบปกติแบบแบบการไล่โจมตีอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะบวกขึ้นไปอีกมันก็จะยิ่งแรงนะครับสำหรับแฟลชประกายแสงนะจริงๆแฟลชประกายแสงพี่อยากลองไปเล่นแท้งอยู่นะครับเพราะว่า skill สองมันเพิ่มโล่ได้ตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนาะน่าจะโหดมากเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับตาแรกนะฮะนี่นะครับเราใส่เซตมาเฟียที่ไม่มีความเร็วเลยนะครับดูครับผมเปิดมานะครับแฟลชพี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับพี่ว่าเราต้องเราต้องร้องเพลงนี้ให้กับน้องแฟลชแล้วนะครับจัดไปครับผมจังหวะนี้ครับผมโดน ulti ไปเกือบตายแล้วครับแฟลชนะฮะเดี๋ยวพี่ขอมอบเพลงนี้ให้แฟลชหน่อยเลยกันนะครับผม เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะรักไม่ต้องตีเขาก็รัก <laughs> น้องๆรู้ไหมครับทำไมต้องเป็นเพลงนี้นะฮะเพราะว่าถ้าแฟลชเนี่ยความเร็วต่ำมากๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือต่ำมากนะครับน่าจะต่ำสุดเกือบต่ำสุดในทีมแล้วเห็นไหมครับว่าไม่มีการไล่โจมตีใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นเลยนะครับสังเกตดีๆครับกาโร่ไล่โจมตีเมื่อกี้ก็ไม่ไล่นะครับกาโร่ทำอะไรก็ไม่ไล่ตามกาโร่ครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าความเร็วของฝั่งตรงข้ามนั้นสูงกว่าแฟลชหมดเลยทำให้แฟลชเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยทำไมคนชอบทักมาหาพี่ว่าพี่ครับแฟลชมันเออมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับและตอนสุดท้ายก็จะเห็นว่าแฟลชมันไม่ทำอะไรจริงครับมันก็ยืนเออๆอย่างเงี้ยจนมันตายเลยนะครับเนี่ยก็เหมือนตอนเนี้ยเธอเขาจะรักยืนเฉ ยๆเขาก็รักใช่ไหมเออเหนื่อยพอแล้วไปพักดีกว่าเห็นไหมครับก็ไปพักเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> น่าสงสารแฟลชนะฮะก็ถ้าใครใช้แล้วไม่เพิ่มความเร็วให้น้องเลยเนี่ยน้องก็น่าสงสารนะครับยังไงก็ถ้าเล่นแฟลชจริงก็อัดความเร็วให้น้องเถอะครับผมนะอย่าไปอัด damage อะไรเยอะแยะเลยนะครับใส่ความเร็วให้มันแบบได้มีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับความคิดเห็นของพี่นะครับใครที่รู้สึกว่าแฟลชมันยังยืนเอออยู่เนี่ยหาไอเทมความเร็วใส่ให้เขาไปก่อนนะครับส่วนไอเทมเพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรพวกเนี้ยเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอค่อยว่ากันอีกทีนะครับไปเพิ่มตามการ์ดพิเศษหรือว่าอุปกรณ์พิเศษของมันก็ก็ได้นะครับไม่ต้องมาเพิ่มผ่านชุดหรอกเพราะว่าแฟลชมันจำเป็นต้องใช้ความเร็วจริงๆนะครับไม่งั้นมันยืนเออแบบเมื่อกี้เลยครับเนี่ยไม่ได้ตีเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้ตีสักครั้งเลยครับผม <laughs> นะครับแล้วก็แพ้ไปเรียบร้อยอะไรประมาณนี้หรือว่าชนะไปแล้วเรียบร้อยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เออซึ่งบอกก่อนนะว่าทีมน้องคนนี้ถือว่าโหดมากนะครับมีทั้งแบงมีทั้งด้วงนะฮะคือแบบตัวดำเต็มทีมเลยนะครับแต่ว่าแฟลชยังไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้เลือกใส่เซตความเร็วนั่นเองนะครับโอเคครับผมต่อไปพี่ขออนุญาตเปลี่ยนเซตให้กับแฟลชนะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแฟลชเนี่ยต้องใช้ความเร็วจริงๆนะครับแล้วพี่ก็ได้เตรียมไว้แล้วเป็นเซตอัศวินของ ไอ ดี น้องเขานะครับซึ่งพี่ไปดูแล้วเนี่ยน้องเขามีเซตความเร็วของอัศวินเนี่ยครบเซตเลยนะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่พี่จะเปลี่ยนเป็นเซตอัศวินแต่มันเป็นเลือดเท่านั้นเองนะครับแล้วพี่ก็คิดว่า ก็พอดีแหละเพราะเพราะว่าอยากลองพอดีว่าถ้าแบบอัดเลือดเข้าไปสักสี่ชิ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไม่ต้องเน้น damage มากก็ได้นะครับในความคิดของพี่นะคือด้วยความที่ skill สองมันก็ดีเนาะถ้าเราได้เปิดก่อน skill สองทำงานใช่ไหมเราเร็วกว่าชาวบ้านเขาเราได้โล่มาโล่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดโห แฟลชจากกระดาษบางๆที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยอาจจะกลายเป็นหินก้อนหนึ่งเลยก็ได้นะครับปัดโธ่คำคมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอคนเดิมเลยนะครับเราจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนครับว่า เมื่อกี้ที่เราไม่ใช้ความเร็วกับแฟลชตอนนี้ที่เราใส่ความเร็วหรือว่าเพิ่มในตัดให้กับเฟอร์รารี่คันนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมครับแฟลชเราจากไม่อยู่ตรงนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับสองรองจากทัศน์เมื่อกี้แล้วครับผมทัศน์เมื่อกี้ตีไปครับดอกนี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มตั้มจากแฟลชเราเกือบตายนะครับตอนนี้เหลือแค่ครึ่งหลอดนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับจากนั้นครับผมเราให้แฟลชเรา ulti ไปเลยครับผมอ่าจังหวะนี้ครับผมแฟลชเราได้ตีแล้วนะนี่คือการตีครั้งแรกของแฟลชนะครับบอกไว้เลยว่าเท่มากๆนะฮะจัดไปครับผม skill โคตรมหาเทพเกียนหัวเขียวครับผมจัดไปสามทีเรียบร้อยครับผมนะจังหวะนี้ครับผมเขายิงมาเดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วครับผมกาโร่ไล่ตีซอมบี้แมนครับผมและแฟลชไล่ตีอีกทีหนึ่งครับผม สามแสนหก แรงมากๆนะครับการโจมตีแต่ละครั้งแต่ถ้าเราใส่เป็น damage ล้วนอาจจะแรงกว่านี้นะครับแต่ก็อาจจะบางขึ้นด้วยเห็นไหมครับตีครั้งที่สองแล้วครับตีหน้ากากหวานเห็นเห็นไหมมีประโยชน์มากเนี่ยครั้งที่สามตีร่วงถึงมันจะเจ็บเรามากแต่มันก็ยังมีประโยชน์ถูกไหมครับตอนนี้แฟลชได้ตีทั้งหมดสี่ครั้งแล้วครับผมรวมการออก skill ครั้งแรกแตกต่างจากครั้งแรกมหาศาลมากๆนะครับเพราะว่าครั้งแรกแฟลชไม่ได้ทำอะไรเลยครับน้องๆเออเพราะงั้นเนี่ยใครที่เล่น แฟลชอยู่นะครับแล้วมันเอ๋อนะครับมันยืนโง่ๆมันยืนไม่ทำบ้าทำบออะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรนอนกินบ้านกินเมืองยืนกินบ้านกินเมืองก็ โอ้ยืนกินบ้านกินเมืองไม่ดีเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาเป็นว่ายืนเฉยๆไม่ทำอะไรก็ได้ครับก็ลองอัดความเร็วให้น้องเขาดูก็ได้ครับผมอย่าเพิ่งไปรีมันนะพี่เสียดายนะครับไหนๆเราก็เปิดตัวดำมาได้แล้วนะครับบางคนบอกว่าพี่ผมจะรีแล้วนะผมเบื่อแล้วแฟลชมันกากอะไรประมาณเนี้ยก็อย่าไปว่าเขานะครับเปลี่ยนไปใช้เคอรี่ก็ได้ครับไม่ใช่นะฮะก็เล่นไปก่อนครับผมอุตส่าห์เปิดได้ทั้งทีนะครับปั้นมันต่อไปเขามันเป็นตัวดำเลยนะครับน้องๆเออน้องๆอุตส่าห์ลงทุนลงแรงคือมันมีค่าด้วยกับเงินเกือบหมื่นเลยนะตัวหนึ่งอะตัวดำอะน้องๆก็ ปั้นมันต่อไปครับอย่าอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราได้เสร็จเราได้อะไรมาก็ค่อย up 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 ไปเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นมานะครับเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับโอเคครับผมเห็นไหมสังเกตเลยความแตกต่างมาแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าเราเห็นความแตกต่างแบบนี้เราก็พอจะรู้แล้วเนาะว่าเราต้องไปปรับใช้ยังไงต่อไปเนาะก็ง่ายๆครับเซตก็ต้องมีความเร็วครับจะเป็น damage ความเร็วหรือว่าจะเป็นโจมตีความเร็วก็ได้เอ้า damage ความเร็วโจมตีเร็วก็เหมือนกันนี่หว่าต้องจะเป็นเลือดความเร็วหรือโจมตีความเร็วก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเขาคงจะเน้นโจมตีกันเพราะว่ามันจะได้วิ่งไปตีแรงๆเนาะประมาณนี้ครับผมนะยังไงก็ ลองไปปรับเล่นกันดูเนาะพี่ก็คงจะแนะนำได้เท่านี้ครับเพราะว่า เพราะว่าเอ่อ ไอ ดี ของพี่มันก็ไม่มีแล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือที่น้องๆไปเจอกันเนี่ยแล้วแบบไปเจอพวกอันดับหนึ่งแล้วความเร็วเขาเยอะๆเนี่ยแล้วทำไมแฟลชผมมันกากลงมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราอาจจะยังมีของไม่เท่าเขานะครับยังไงก็ต้องพยายามเล่นต่อไปครับมันต้องใช้เวลาครับเกมนี้คือพี่เคยพูดเสมอว่าเกมนี้นี้เงินมันซื้อเวลาได้เนาะ ก็ถ้าเราไม่ได้สายเติมหนักขนาดนั้นจริงๆอะครับเราก็ต้องใช้เวลาตรงนี้แหละครับผมค่อยๆเก็บผสมเล็กผสมน้อยจนกว่าจะไปเท่ากับเขานะครับถึงแม้มันจะนานมากก็ตามนะครับแต่มันก็ต้องมีสักวันแหละครับที่เราจะกระดึบกระดึบกระดึบเหมือนชิเมโจไดสมัยเด็กที่พี่เคยดูนะก็ต้องไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับถึงจะถึงช้ากว่าเขาครับผมแต่มันก็ต้องถึงวันนั้นให้ได้เนาะโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับผมนะก็รีวิวสั้นๆง่ายๆได้ใจความใครที่ยังไม่ได้ปรับใช้แบบที่พี่พูดก็ลองไปปรับใช้ดูหรือว่าใครลองแล้วแล้วไปเจอดับสูงๆแล้วมันโหดเกินไม่ไหวเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีทิ้งโอเคเนาะคือพูดง่ายๆคืออย่ารีทิ้งอะไรครับคือมันเสียดายนะครับใครที่จะมาปั้นคัดเอ็นคัดอาร์กับพี่ก็ มามาเข้าร่วมกันได้นะฮะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับปั้นตัวที่เราชอบต่อไปครับอย่าไม่ต้องไม่ต้องมาปั้นตามพี่นะเออเพราะว่าพี่ทำเพื่อความบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้เท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มันอุตส่าห์เข้ามาเนาะใครที่เปิดได้แล้วจริงๆเนี่ยพี่ว่าตั้งลองตั้งใจเล่นมันดูนะครับเพราะว่ามันอาจจะเก่งกว่าที่เราคิดก็ได้ใช่ไหมอย่างแฟลชเนี่ยพี่ยังไม่ได้ลองจริงจังนะนี่เพิ่งมาลอง ไอ ดี ของน้องเนี่ยก็รู้สึกเข้ามือนะประมาณว่ามันก็ทำ combo กับกาโร่ได้ดีมากๆเลยแล้วถ้าใครบอกว่าแล้วถ้ามันไม่ทำ combo กับกาโร่ผมไม่มีกาโร่เราทำยังไงอันนี้หนักอยู่ครับผมคือตอนแรกที่เราตัดสินใจว่าเราจะเอาตัวดำตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วเนาะว่าจะมา combo กับอะไรถ้าน้องเอามั่วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตามมาเนาะ เนี่ยอย่างเช่นน้องคนนี้เขาเอาตั๋วดำเยอะมากเลยเห็นไหมปรากฏว่าน้องเขาปั้นไม่ไหวเห็นไหมครับก็มีสี่ดาวสี่ดาวสามดาวสามดาวสามดาวแล้วในอนาคตอะครับถ้าน้องเขาเอาตั๋วดำแบบนี้ต่อไปนะครับก็อาจจะทำให้ทีมของน้องเขามีแต่สามดาวเลยก็เป็นได้ถูกไหมครับเนาะเพราะงั้นเนี่ยในอนาคตถ้าฝั่งเรามีตั๋วดำสามดาวหกตัวกับฝั่งตรงข้ามมี เอส เอส อาร์ ตั๋วแดงเจ็ดดาวทั้งทีมอย่างเงี้ยพี่ว่าสู้ไม่ได้หรอกครับนะมันก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างกันตรงเนี้ยนะครับยังไงก็ลองดูครับผมมันอยู่ที่เราว่าเราอยากได้ตัวไหนไม่ต้องเอาทุกตัวก็ได้นะครับแต่ว่าน้องคนนี้เขาบอกพี่ว่าเขาอยากเก็บไว้เป็นคอลเลกชันในชีวิตนะฮะก็เลยจัดมันซะทุกตัวเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคครับผมนะแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมเพลงร้องเพลงให้แฟลชด้วยนะครับร้องร่วมไปกับพี่ยอมไปร้องด้วยกันกันได้นะฮะเพลงถ้ายืนเฉยๆเขาก็รักนะฮะไม่ต้องตีเขาก็รักนะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนน่ะไม่รักนะฮะแถมจะรีทิ้งเราด้วยครับ <laughs> โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันแล้วกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นการรีวิวตัวอะไรฝากติดตามกันด้วยนะฮะยังไงฝากกดไลค์และก็ subscribe กันด้วยนะครับถ้าชื่นชอบกันจริงๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆเฮฮาปาร์ตี้กับพี่นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับพี่ด้วยนะฮะเมื่อวานมีคลิปตัดหัวเอ้ยตัดผมนะฮะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยตอนนี้เราก้าวสู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย แล้วนะไวมากๆเลยนะครับยังไงเราจะก้าวสู่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งล้านเอ้าไม่ใช่นับผิด หนึ่งแสน ครับผมเราจะก้าวสู่ หนึ่งแสน ซับไปด้วยกันครับผมเพราะเราจะก้าวไปด้วยกันและก้าวไปได้ไกลนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มารับชมรับฟังกันเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมขอบพระคุณ มาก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 ครับบ๊ายบาย